คุณผู้ชมค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะชวนทุกคนทำขนมชิ้นเล็ก จะบอกว่าเล็กก็ไม่เล็กนะ เป็นขนมที่อร่อย หอมแอปเปิลและกลิ่นเครื่องเทศ เหมาะกับการเสิร์ฟเป็นของว่าง แต่สำหรับมือโปรโชว์ปรุงแล้ว เรามีเทคนิคและเคล็ดลับช่วยยกระดับรสชาติอาหารแบบมือโปรมาบอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ เมนูของเราวันนี้ชื่อเมนูว่า
มินิแอปเปิลเค้กค่ะ
กล้าบอกว่ามันคือมินิฉันก็ยังเขินนะ คือจริงๆไซส์เนี้ย standard cake ปัจจุบันเนี่ยคาเฟ่ส่วนมากเขาเสิร์ฟขนมชิ้นเท่านี้กัน
แต่แอปเปิลเค้กส่วนมากเขาจะไม่ทำเล็กค่ะ
อ่าใช่ ส่วนมากแอปเปิลเค้กจะเสิร์ฟเป็นทรงใหญ่เนาะ bun เนาะเป็นอะไรอย่างงี้
อ่า ทรงยายใช
เพราะเป็น่เค้กเนื้อโบราณหน่อย
อืม
แล้วก็เค้กแบบเนี้ยหลายคนจะบอกว่าอุ้ยทำให้อร่อยทำยากเพราะอบแล้วชอบแห้งวันนี้มีเทคนิคทำให้อบเสร็จแล้วขนมฉ่ำมากๆเลย
อืม
แล้วก็ทำง่ายด้วย มาดูพร้อมๆกันนะคะ เทคนิคการทำเนื้อเค้กวันนี้ที่เราอบเป็นชิ้นเล็กเนี่ยให้ฉ่ำหรือคุณจะเอาไปใช้กับเค้กชิ้นใหญ่ก็ได้เช่นกัน คือการทำ buttermilk แบบง่าย
อืม
ปกติ buttermilk เนี่ยมันมีอยู่จริงๆ แต่ว่าในเมืองไทยมันหาซื้อยากแล้วก็ราคาแพงอะ่ะ
บางทีหายากใช่
แต่คุณขาคุณสามารถทำของที่คล้ายๆกับ buttermilk ในราคาที่ถูกลงไปเยอะมากๆเลย เพียงคุณมีน้ำมะนาว กับนมข้นจืด วันนี้นมข้นจืดที่ใช้ใช้เป็นนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู คุณเอานมข้นจืดเนี่ยใส่ลงไปรวมกับน้ำมะนาว แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งคุณดูเนื้อนะ เนื้อของนมข้นจืดจะเปลี่ยนไป
อืมมันริมริมมาแล้วอืม
เนี่ยเดี๋ยวจะเขย่าให้คุณดู คุณดูสิ เห็นไหมเนื้อจะเป็นริมๆแบบนี้ เนี่ยแหละของดี เห็นไหมเนื้อมันขึ้นมาเป็น curd อย่างเงี้ยเป็นริมๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้เค้กของคุณเนี่ยนะคะฉ่ำแล้วก็หอมมากนี่นะ
แต่ฝรั่งเขาเรียกว่า tender
อ่า เป็นตัว tenderizer
ใช่
เป็นเค้ก tenderizer แบบง่ายนะ ดูดูดีนะ อ่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาใส่ต่อ ขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ ตัวของเขากระป๋องนี้เนี่ย นมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะคะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจค่ะ กระป๋องนี้กระป๋องเดียวจะช่วยทำให้คุณทำอาหารได้ครบจบทุกเมนูคาวและหวานเลยค่ะ น้ำตาลทราย
เนยสดนะอืม
เราจะใส่ลงไปใน buttermilk เลย น้ำตาลทรายแดง นั่นนะใส่แห้งก่อนนะ
อ่าโอเค
อบเชยโอ้ยจำเป็นมากๆนะทำเค้กแอปเปิลทำเค้กแครอทไม่มีนี่เหมือนขาดอะไรไปเหมือนใส่ไม่ครบเหมือนเอ้ยใช่เหรอ
แอปเปิลเค้ก อืม อืม
จำเป็นจริงๆค่ะอบเชย ผงฟู วานิลา และเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะคะ ไข่ไก่สองฟอง เนยสดชนิดเค็ม แล้วคนทีเดียว อ่ะได้เนื้อแบบนี้แล้วค่ะอาจารย์เมย์
ต้องเข้ากันก่อนอืม
โอ้เนยอ่ะ ห้องแอร์เย็นนะเนยมันแข็งอ่ะ
เนี่ย
ถ้าเนื้อไม่เข้ากันจะทำยังไง
หยิก
ไม่ใช่
เนื้อจะไม่สวย
อ๋อ ไม่ใช่หยิกคนทำถามว่าถ้า
อืม
โอ้เราถามว่าถ้าเนื้อมันแบบเกิดขี้เกียจอะเด็กที่บ้านอะเราไม่รู้อะทำไปแล้วอะแก้ยังไงอะคะ
เนื้อแน่นๆเลยมันแก้ไม่ได้เลย
อ๋อระวังนะอาจารย์เมย์หยิกนะ
อืม
อ่ะเนื้อเดียวกันแล้วค่ะใส่แป้งนะคะ
อืม
เวลาทำเค้กคุณสามารถเลือกใช้แป้งได้ค่อนข้างหลากหลายจริงๆเค้กตัวนี้สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้ใช้แป้งเค้กก็ได้วันนี้เนี่ยนะคะเราอยากได้เนื้อเบานิดนึงเนาะ
ใช่
เราก็เลยเลือกใช้เป็นแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นค่ะแต่ปกติทั่วไปถ้าเป็นเค้กแครอทเค้กแอปเปิ้ลส่วนมากอะเนื้อโบราณโบราณจะใช้เค้กอเนกประสงค์วันนี้พวกเราสมัยใหม่อายุ
แป้งอเนกประสงค์ อืม
ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเนาะตัวแป้งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นเลยค่ะคุณขาสีขาวสวยมากที่สำคัญเนี่ยนะคะจะทำให้คุณได้เค้กเนื้อฟูเบาและที่สำคัญที่สุดที่ชอบมากๆเลยอ่ะเราไม่ต้องร่อนก่อนใช้ดีมากอ่ะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก็คนซ้ายคนขวาได้ตามใจชอบนะคะเค้กสูตรนี้ไม่ได้มีปัญหาว่าคุณต้องเวียนตามเข็มนาฬิกาหรือคุณต้อง
ค่ะ อืม คนด้านไหนก็ได้
คนด้านไหนก็ได้นี่เห็นไหมเขาไม่หยิกเราแล้ววันนี้
อืม
เรารอดแล้วค่ะเนื้อจะแห้งนิดนึงอย่าตกใจเพราะหลังจากใส่แอปเปิลลงไปแล้วเนื้อจะเหลวขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันมี moisture อยู่ในเนื้ออ่ะอ๋อเมื่อกี้ลืมถามขอถามแทนคุณผู้ชมหน่อยทำไมถึงใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายใดๆทำให้เขาหอม
อ่าน้ำตาลทรายแดงจะช่วยทำให้เค้กสูตรนี้หอมยิ่งขึ้น
อืม ใช่
อ่าโอเคอีกหนึ่งเคล็ดลับนะจ๊ะได้อย่างนี้เสร็จแล้วค่ะอาจารย์เมย์ค่ะ
โอเคแอปเปิลหั่นเต๋า
เนื้อแอปเปิลหั่นเต๋าเขียวเหลืองแดงมีผลไหมคะ
ได้หมดเลยสมมุติเขียวใช่ไหมเราจะต้องไม่ต้องแช่น้ำเกลือ
อา
อ่าแต่ส่มมุติแดงเราก็ขอแช่เพราะเขาจะไม่ดำ
แช่เพราะว่าเขาจะได้ไม่ดำ
อืม
อ่ะคุณดูนะ เนี่ยดูดิแทบไม่มีเนื้อเค้กเลยอ่ะ
กัดเข้าไปทุกคำแอปเปิล
ใช่ไม่ใช่ว่าคำของนานาที่เป็นคำใหญ่ด้วยคำเล็กคำน้อยยังไงคุณก็ต้องเจอคุณดูสิเนี่ยทุกอนูเลยอะอาจารย์เมย์อ่ะได้แบบนี้เสร็จแล้วยังไงต่อจ้าคนสวย
อ่าโอเคเอาช้อนใส่เข้าไปเต็มนี้เลย
อันนี้คือ ring
อ่า ring
อาจารย์เมย์ทำพิมพ์แบบง่ายเข้ามาเขาอยากได้ขนาดนี้แต่ไม่มีพิมพ์มา
ใช่
support ใจเขาเขาก็ทำพิมพ์เองเลยก็คุณผู้ชมก็เลียนแบบเขาได้นะคะถ้าคุณอยากสนุกในครัวแต่ถ้าไม่มีแบบนี้พิมพ์ซิลิโคนพิมพ์อะไรก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้หมดเลยอ่ะใส่ลงไป
อืม
แบบนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวกดเข้าไปนะ
อ่ะได้มามีเอาเต็มใช่ไหมคะ
อืม อ่าเกือบเกือบอ่าวันนี้จริงๆนี่โอเคแล้ว
enough
more than enough
นี่นะคะ
ค่ะ กดเข้าไป
หลังจากได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะกดเขา หลังจากเกลี่ยเสมอกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์เมย์จะมีแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เมย์จะเอาตัว
อืมใช่
แอปเปิล slice คือเขาบอกว่ามันได้หลาย
แอปเปิลใช่ ใช่แต่ง
texture เวลาเคี้ยวมีทั้งแผ่นมีทั้งก้อน เรียงเป็นแฟลนนะสี่นะ
อืม ได้
อย่างนี้นะคะ
อืม
โอเค โอเค
พยายามกระจายให้ออกนะ
อ่า
อ่าเพราะจุดประสงค์
เดี๋ยวไม่สุก อ๋อขอโทษขอโทษนานาเข้าใจแล้ว
อ่า
อาจารย์เมย์เขามีอีกหนึ่งเคล็ดลับคุณผู้ชมค่ะ ที่อาจารย์เมย์เขาพยายามจะบอกนานาให้กระจายตัวแอปเปิลออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อาจารย์เมย์เขามีเทคนิคค่ะ เขาบอกว่าเวลาอบเค้กชิ้นเล็กแบบนี้เราชอบเจอปัญหาเนาะ คืออบเสร็จแล้วหน้าเค้กจะนูนขึ้นมา
อืมผุดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดเราอยากให้เค้กของเราเรียบสวยเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากการคุมเรื่องไฟเนี่ย
อืม
คุณแค่เอาตัวแอปเปิลวางแปะหน้าข้างบนแค่นี้ขนมเค้กของคุณเวลาขึ้นมันจะขึ้นมาเท่ากัน
ทับเข้าไปอืม เท่ากัน
แล้วมันจะสวยมากเลย เอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะจ๊ะ ระหว่างรอเค้กเข้าเตาอบ เราจะมาทำ crumble กัน crumble คือเหมือนเนื้อคุกกี้
ใช่
สูตรนี้ใส่ถั่วก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คุณวันนี้ทำแบบ Original Plain One ให้คุณดูเลย เราจะใช้ตัวแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเช่นเดิม ถุงนี้ทำได้ทั้งเมนูเลย ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บ เราจะเคล้าแป้งของเรากับตัวน้ำตาลทรายแดง พอเขากระจายตัวแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราจะใส่ตัวเคล็ดลับเลยใช้ทีพอตข้นหวาน ใส่ลงไปในนี้เนี่ยจะช่วยให้เนื้อของ crumble เราเกาะกันดียิ่งขึ้นแล้วก็กรอบกรอบเลยค่ะ ตัวทีพอตข้นหวานจะช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นหวานมัน ไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเครื่องดื่ม ใส่ทีพอตแล้วอร่อยแน่นอนจ้ะ เนยสดชนิดเค็มนะจ๊ะ แบบนี้เสร็จปุ๊บ
บี้เลย
บี้ส่วนผสม
อืม
สังเกตว่าได้ที่แล้วคือบี้จนกระทั่งตัวเนยอะค่ะ กระจายตัวหมด
หายหมดอืม
ใช่ แบบนี้ เอาล่ะ เราจะหยิบ crumble ขึ้นมาจากอ่างผสม อาจารย์เมย์บอกให้กำก่อน เนี่ย การได้ที่แล้วคือเนื้อต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็กระจายตัวปล่อยลงไปในถาดที่มี seal pad นะคะ คือแผ่นรอง เนี่ยค่ะ เนื้อ crumble จะเป็นแบบนี้ โห super easy
ใช
แล้วก่ลิ่นตรงเนี้ยคือหอมน้ำตาลทรายแดงกับมีกลิ่นนมๆหน่อยนะโอ้ย น่ากิน น่ากินมากๆ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อย อ่ะ อย่างนี้นะคะ
นี่ก็ไปอบนะร้อยห้าสิบประมาณสิบห้านาที
หลังจากอบนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเย็นจะกลายเป็นแบบนี้
กรอบอืม
เวลาเสิร์ฟเนี่ย นานาเองเอาแอปเปิลสดใส่เพิ่มเข้าไปด้วย เพราะอยากให้สีมันดูสดใสมากยิ่งขึ้น มินิแอปเปิลเค้กของเราสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ เมนูนี้ตักเข้าไปหอมฟุ้งแล้วก็ได้เนื้อแอปเปิลทั้งแอปเปิลชิ้นโตๆที่เป็นแอปเปิลสดเนาะแอปเปิลสไลด์แล้วข้างในก็มีเนื้อแอปเปิล chunk เป็นชิ้นๆด้วย โอ้โห สุดยอดแอปเปิลน่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรอาหารอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเราได้นะ เรามีเมนูอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยล่ะค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ ติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะ รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรค่ะ ที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ อยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงนะคะ ที่ช่อง
เจ็ด เอช ดี ค่ะ
วันนี้นานาและอาจารย์เมย์หมดเวลาลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ